เดินไปเลย
เลิศเลิศคู่ค่ะ
ทาว่าร้าย ลบหลู่บุญคุณ ให้ท่านเสียหาย ทั้งเจตนาก็ตาม ไม่เจตนาก็ตาม ทั้งที่รู้เท่าถึงการณ์ก็ตาม รู้ไม่เท่าถึงการณ์ก็ตาม
กรทางการศึกษาลูกๆนักเรียนโรงเรียนพังเคนพิทยานะครับ ก็ขอให้ท่านได้มีความสุขนะครับ อยู่กับครอบครัวนะครับอยู่กับลูกหลานอยู่กับญาติพี่น้องนะครับอย่างมีความสุขซึ่งภาระงานทุกอย่างนะครับตลอดระยะเวลาที่ท่านปฏิบัติงานมา ก็จะได้ปลดปล่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎของระเบียบนะครับ ที่จะต้อง
รองผู้อำนวยการและคณะครูบุคลากรที่เคารพทุกท่านและ นักเรียนที่รักทุกคนครับ สวัสดีครับ ตั้งแต่ก้าวแรก ที่เข้ามาโรงเรียนปังเคนพิทยา ตอนเลือกโรงเรียน สอบบรรจุมาปี 2527 รวมแล้วก็ 40 ปี 4 เดือน แล้วก็ 15 วัน จะถึงวันที่ 30 กันยายนครับ ก็รู้สึกว่า
40ปี 40ปีแบบ40ปี4เดือน
เอาน้ำไปลำเอาน้ำ
เอาน้ำเอาน้ำ ขอน้ำขอน้ำ
น้ำน้ำน้ำ
เขาสิให้เขาสิให้เขาไปขอป้าแม่
ทิชชู่ทิชชู่นั่งทิชชู่ ทิชชู่ได้ทิชชู่
เจทิชชู่ นะเดี๋ยวบอกว่าอยากเกษียณแล้วนะ
ไอ้แม่เจ้าซ้อมนี่
ไอ้แม่นะแม่พี่ท้องไป take care เอาแม่
ไปเตรียมกัน
พี่นาจะฟ้องเองสิบอกบ่ออกมัน พี่ทอง
ไม่ต้องทุกคนนี้มา
40 ปีเนาะ
40 ปีครึ่งชีวิตเกินครึ่งชีวิตอีกเลย
ไปยังมาพี่นาเจ้าซ้อมนี่
มาแต่ชอบไปมัน
บ่เบาดอกว่าที่บ่เบาดอกซื้อ
ไปประเภทปลายหาดหนึ่งตุลามาโรงเรียน
อย่าเบาเด้อค่ะอัดวิดีโอแล้วเด้
พันศิลาซะแล้วเนาะ
เออมือจะมันล่าเด้เนาะ มันมือล่ากันนะ
ย่านมาให้เด็กๆไปเบิ่ง
สิเตรียมเพลงไปเพลงหนึ่งจากไปรัศมีวีวี
อ๋อนี่มันบ่อันเป็นหอดย่างเขาไปนั่งอยู่หันมันบ่ผิดเด้พอไปนั่งอยู่ตรงนั้นอารมณ์มันคนละแบบมันคนละแบบ
ใจหายใจวิว
อารมณ์คนละแบบ
โอ้มีสีเหรียญนะ
มันเสาร์กับสิมา
ครั้งแรกที่มาเพราะว่าโรงเรียนปังเคนพิทยา ตั้งอยู่ที่ บ้านนานันแต่ว่าไม่รู้ว่า อยู่ที่ไหนแต่ว่าขึ้นชื่อว่าอำเภอเขมราฐ ในชีวิต ครูนี่ ยังไม่เคยมาเขมราฐสักที แต่ว่าได้เคยมาครั้งหนึ่งที่อุบลราชธานีปี 2522 ช่วงนั้นโรงเรียน เดิมเขาจัดทัศนศึกษามาอุบล มาเขื่อนสิรินธรมาอะไรต่างๆ และมีเพื่อนคนหนึ่งที่เสนาคนิคม ชวนมาสอบ ไปเรื่อยๆ พัฒนาจนเห็น ประสบการณ์ตัวเองแล้วก็ส่วนที่ชอบ ด้านไหนก็เลือกเอา ให้ประสบผลสำเร็จ ทำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จด้วยความตั้งใจด้วยความชอบด้วยความรักพอเกิดความรักทุกอย่าง ประสบผลสำเร็จหมด แต่ถ้าไม่เกิดความรักทุกอย่างเราก็ล้มเหลว ดังนั้นชีวิตเรา ล้วนแล้วแต่จะต้องใช้ความรักในการใช้ชีวิตทั้งนั้น ขอให้ทุกคน ได้ประสบผลสำเร็จ ในสิ่งหวังตั้งใจ ทุกผู้ทุกคนครับ
สาธุ
สวัสดี
ครับขอบคุณคุณครูบุญเลี้ยงเป็นอย่างสูงที่ ให้โอวาทแก่นักเรียนนะครับ
ครับสำหรับการแสดงของ นางรำโรงเรียนนะครับ ชื่อชุดการแสดงครับรำบายศรีสุขวัญก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ กราบครูขอเสียงปรบมือให้กับม.3/1 ครับ
ที่ปรึกษาเพิ่นห้องที่ปรึกษา ห้องที่ปรึกษาอาจารย์บุญเลี้ยง
มือใครที่คอยมันดา เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
อีหลังไป
ไม่มีโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรง
กลัวสีสีมือนี้เป็นมือดี สีสีมือนี้เป็นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก่อนพระแย้มมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแทนพระดวงพระจันทร์ มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเครือพระหลวงใจลา มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศคูณตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขาหลวงจันเหลืองจี มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสาปีลูกพญาแถนพญาโพฝ่าฟ้ามีขนาขอเทวาแข็งวันเยวันเศรษฐีอมุตตโส สิทธิโยก็มังคลาเพิ่นจึงไปอาราธนาคาถาอุสลา มานาอาคุณขวาคุณควรถึงเสมอของภาษา คุณควรถึงเสมอถาที่จันนี่เป็นมือตั้งพระ เป็นวันดีวันเศรษฐีอมุตตะสุ ไปแม่นถูกไปจัน ขันไม่ดีมันขันไม่แก้วคุณนางตกไปแล้วตั้งแต่คอยคุณควันมือนี้เป็นมือดี ไปจึงผู้ควรแก้วกูเกิดการเมืองคุณเพื่อนนักคุณหน่อยทั้งคุณหน่อยปานกลางทั้งสาวหาและเฒ่าแก่พ่อแม่ผมเราและหน้าดีทั้งสิทธิที่ด้วยขาทุกสนาเมืองเศร้าเมืองคุณเมืองหน้าเลือฟ้าคุณที่เข้ามาคุณเฮียเขาขวงพระรักทำทองเท่าแก่มานั่งรอ เจ้าคุณซ่อนร้อนรถจะเฮาทีแล้วนอกพระควรคือจะมอนี่ใดขอให้พักแจ้งไทยเจ้าผู้ไม่บุญมาใส่บุญใส่ยอคนลานเจ้าเรือ จะเชิญพระเจ้ามาฟ้าผู้อยู่กับไฟเหนือมาคุณมายอ คนลานเจ้าเรือจะเชิญเอาหน้าคำเสืออยู่กับไฟไตมาคุณมายอ คนลานเจ้าเรือจะเชิญเอาหน้าไทยผู้รู้อาสนะ มาคุณมายอคนลานเจ้าเรือ คิดหมอสดำมาแต่ผู้น้อย คิดหมอสดำมาแต่ผู้น้อย มาคุณมายอคนลานเจ้าเรือทั้งที่ข้าหน่อยมาแต่ผู้หลวงมาคุณมายอคนลานเจ้าเรือ
เทน้ำ
ที่สิบมอหลวงมาแต่เมื่อป่ามาคุณมายอคนลานเจ้าเรือ50มอดาลงมาแต่ผู้หอผู้ห้อง มาคุณมายอคนลานเจ้าเรือหมออันนี้เป็นหมอคาถา คาถาอันนี้คาถาตั้งแต่เขาหมอเฒ่าแก่โบราณเจ็บไปนอกคุณเอามาหมุนเจ้าแล้วเจ็บไปพูดคุณเอามาขังเจ้าแล้วน้ำแก้วออกก้อนเย็นก็ให้เป็นดีเมื่ออยู่ที่อยู่ปากป่าเมื่อไอ้ขาจะลายเมื่อกว่าหลายคำออกตั้งมาบอกให้น้ำคำสันแก้ววิเศษนอนเกิดกันนั่งเฮือนเหลืองสีไม้โพไซสีใบบัว มาดูคนเอ๋ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญจะไปปลูกผู้เป็นหาก็ให้มาซาในวันนี้ขวัญจะไปปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาซาใน
คือเบิ่นขวัญให้ครูแหน่ล่ะ คือเบิ่นขวัญให้ครูแหน่
วันนี้ขวัญจะไปปลูกหัวตะไคร้เขียวอ่อนก็ให้มาซา วันนี้มาลงทางทดทอง มาน้ำปอกคุณเที่ยวมาอีกก็ตรง
ผอ. กิตติศักดิ์ ต้มว่าควันน่ะ
จ้าดีไม่แห้งดีไม่แห้ง นั่นแหละ ก็เขาก็ได้ ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ก่อนจากลาไปขอฝากแม่คุณมาจากอาจารย์นักดนตรีครับผม